หมอคะหอมีแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างไรบ้างคะแนวคิดในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนายั่งยืนประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการตอบสนองโจทย์ของของโลกการจัดการศึกษาต้องตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงของโลกหนึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของชีวิตสองตอบโจทย์ในเรื่องที่ตามหลักความต้องการของของผู้เรียนแล้วก็สาม ตอบอต so ัวความเปลี่ยนแปลที่เกิดขึ้นรับผู้สามารถที่อความเปลี่ยนแปลงีได้ที่สถาบันนี้ก็สามารถที่จะทําให้การพัฒนาการศึกษายั่งยืนได้ขอบคุณมากค um. ่ะขอบคุณค่ะสาหรับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ ก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมารู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วกระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมหลักสูตรให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนในประเทศของเรานีมากอยู่แล้วค่ะแต่เนื่องจากบริบทของโรงเรียนแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะมาเงินว่าโรงเรียนที่ดิฉันสอนอยู่เป็นเวลา25ปีเนี่ยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเพราะฉะนั้นตัวหลักสูตรหรือว่าวิชาต่างๆที่กระทรวงได้กําหนดของเราไม่เหมือนกับโรงเรียนือนทุกประเทศเนี่ยดูจะไม่ไม่เหมาะกับนักเรียนของเราที่สุดนะคะ แต่ไม่ได้ไหมายความว่าไม่เหมาะมเลยแต่ไม่ไม่เหมาะที่สุดนะคะเพราะโรงเรียนที่ดิฉันไปจำอยู่นี่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานักเรียนจะมีความแตกต่างไปจากนักเรียนโรงเรียนหนีในประเทศของเรานะคะเพราะฉะนั้นความรู้ความสามารถครอบครัวทักษะการนำมุมชีวิตหรือแม้แต่นุ้งประมาณที่จะมารงเรียนนะคะเขาก็ย่อมที่จะน้อยกว่าเด็กโรงเรียนหนเขามาเจอหลักสูตรที่ แคมโมดกดขันแล้วก็หนักในวิชาการที่กระทรวงเตรียมไว้เยอะเนี่ยเขาก็จะดูไม่มีความสุขมากนะคะแต่เวลาโรงเรียนได้เปลี่ยนบางวิชาให้เด็กๆได้เรียนดิฉันกำลังมองไปถึงงานอาชีพนะคะเด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนวิชาชีพวิชาที่ต้องใช้ฝีมือเสมือนหนึ่งว่าในครอบครัวของเด็กๆเหล่านี้ที่มาเข้าสู่ระบบโรงเรียนนะคะเขาได้ฝึกเขาได้ทําอาชีพที่บรรพุผลคุ้มครอ ได้ประกอบอยู่แล้วนะคะก็อยากให้กระทรวงศึกษาธิการได้เห็นความสําคัญตรกนี้แล้วก็ได้มาใกล้ชิดเด็กๆนะคะแล้วก็มีหลักสูตรท้องถิ่นลงมาในหลายๆวิชาให้เหมาะสมกับท้องถิ่นนั้นๆเพื่อครูๆนะคะจะได้เลือกใช้แล้วก็ได้สอนนักเรียนของเราเพิ่มทักษะเพิ่มวิธีการคิดเพิ่มกระบวนการให้เขาไปต่อยอดที่จะประกอบอาชีพหลังจากที่เขาได้จบการศึกษาในภาคบารทัพ น่าจะประสบความสําเร็จได้มากกว่านะคะเพราะนักเรียนส่วนใหญ่เวลาจบภาคบังคับในชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เด็กๆก,ก็มีความหว่วงที่จะเรียนระยะสั้นนั่นหมายถึงการเรียนสายอาชีพนะจะใช้เวลาเรียนไม่นานก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้เลยเพราะฉะนั้นอยากให้โรงเรียนายโอกาสที่มีหลักสูตรท้องถิ่นเยอะๆอ,อยากให้กระทรวงได้ให้นัประมาณให้กับผูเ้เก่งๆได้มาคิดค้นแล้ว คุณครูนะคะมีการที่สอนม็ติในเรื่องนี้ค่ะอยากจะฝากื่องนี้ไว้นะคะสำหรับโรงเรียนเตรียมการทางการศึกษาไม่อยากให้เรียนของตัวเองเนี่ยไปแข่งขันกับนักเรียนที่เก่งๆระดับจังหวัดน,นะคะไม่อยากให้เอาโปรนิ่ไม่อยากให้เอาตัวชีวิตที่จะต้องสอบแข่งขันกันกับนักเรียน<ม>กกน,น่ะกเ,เร็กๆกรดูกมีความเครียดน,นะคะเพราะเขาว่าซึ้ไม่ได้ในเรื่องของรักษาสติปัญญาะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นอาชีพเขาจะทําได้อยา่างดีม,มากๆก็อยากให้ผู้ใหญ่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องขอแนะนําตัวก่อนนะคะดิฉันนางสาวพิมพสุดาวุฒราค่ะปัจจุบันเป็นครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนวัจจันดีนะคะสังกัดสานักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะครศรีธรรมราชเขตสองนะคะซึ่งถ้าถามดิฉันในเรื่องของแนวทางการจัดการเรียนการสอนในในปัจจุบันในศตวรรษที่20เนี่ยถ้าถามความคิดเห็นของดิฉันดิฉันเองเนี่ยก็เพิ่งจะเข้ามา รับราชการนะคะเพิ่งจะมีประสบการณ์เพียงแค่1ปีเศษซึ่งระยะเวลาตรงนี้อาจจะไม่ได้มากมายนะคะอาจจะไม่ได้ยาวนานเหมือนครูท่านอื่นๆแต่สำหรับตัวดิฉันเองก็ศรัทธาในวิชาชีพครูนะคะและให้ความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่นะคะและให้ความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆนะคะที่เหมาะสมกับบริบทนะคะเหมาะสมกับ ตัวนักเรียนของเราเหมาะสมกับสถานศึกษาซึ่งสถานศึกษาที่ดิฉันสอนอยู่ก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสดิฉันเองก็สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยนะคะสำหรับดิฉันเองเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสําคัญในเรื่องของผู้เรียนเป็นหลักหรือว่า Child Center น,นะคะดิฉันยึดหลัก Child Center หรือผู้เรียนเป็นสําคัญเนี่ยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งครูในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ศูนย์กลางนะคะ ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลไม่ใช่ศูนย์กลางของห้องเรียนอีกต่อไปแต่ศูนย์กลางของห้องเรียนในปัจจุบันคือตัวนักเรียนนะคะครูเป็นอะไรครูเป็นเพียงแค่พี่เลี้ยงเป็นเพียงโค้ชที่คอยจัดเตรียมนะคะจัดเตรียมรูปแบบการการเรียนการสอนนะคะแต่ผู้ที่ลงมือปฏิบัติก็คือตัวนักเรียนนะคะเราต้องมีหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการ ความสนใจความถนัดของผู้เรียนแต่ละคนนะคะซึ่งเราจะต้องรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลเราต้องรู้ว่านักเรียนคนนี้เขาชอบอะไรถนัดอะไรเขาไม่ถนัดเขาด้อยในเรื่องอะไรและครูมีหน้าที่ในการเตรียมนะคะรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนเหล่านั้นนะคะโดยจะต้องควบคุมให้กิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยอยู่ภายใต้กฎภายใต้กรอบนะคะกฎระเบียบของโรงเรียน ความถูกต้องเหมาะสมการลเทศะคุณครูจะต้องคอยควบคุมนะคะให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความเหมาะสม